ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองกันอีกแล้วจ้า วันนี้เราจองที่พักในเชียงใหม่ให้พี่เรานะ และเราก็เลือก The Y Boutique Hotel ให้จ้า The Y เขามีหลายสาขามากๆนะคะ แต่เราอยากให้พี่เรานอนสาขานี้หรูหรามากๆ อ่ะดูสิระบบความปลอดภัยเขาก็เป็นคีย์การ์ดนะจ๊ะทุกคน มีการ์ดใบเดียวขึ้นห้องได้เลย ที่นี่มีถึง 8 ชั้นนะคะ เขามีswimming pool ด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าห้องกันก่อนนะคะ ระหว่างรอที่พี่เรามา อันนี้เป็นห้องของเราจ้า เปิดประตูก็ใช้ระบบคีย์การ์ดแบบนี้เลยนะคะ ระบบไฟฟ้าในห้องก็เป็นระบบคีย์การ์ดจ้า ดูดีทุกคนข้างในหรูหรามากๆ ห้องกว้างจริง ๆ เลย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะคะ ผ้าเช็ดตัวก็มีให้ ตู้เย็นก็มีให้จ้า ทีวีจอใหญ่ ๆ ไปเลย ห้องน้ำก็กว้างขวางสะอาดมากๆเลยนะคะอ่ะขอถ่ายรูปแชะหนึ่งตู้เซฟก็มีให้นะคะ ตู้เสื้อผ้าชั้นวางกระเป๋าแยกเป็นสัดเป็นส่วนแบบนี้เลยจ้า เราจองห้องมุมมานะคะ แล้วดูวิวสิทุกคน อันนี้คือวิววงแหวนรอบสองนะคะ ไม่ไกลจากในเมืองเลยจ้า แปรงฟันยาสีฟัน cotton bud อะไรเขาก็มีให้ครบนะ ดูแฟนเราดีถูกใจมากๆ ตู้เย็นใหม่สะอาดนะคะ แล้วก็ให้น้ำดื่มอีก2ขวดจ้า เราชอบโทนสีในการตกแต่งของเขานะคะ ดูสะอาดตามากๆเลยเนาะทุกคนว่าป่ะ อ่ะแล้วเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งจ้าห้องที่เราจองไว้ให้พี่เรานะ ห้องนี้ก็ใช้ระบบคีย์การ์ดเหมือนกันนะคะ มาถึงก็เสียบก่อนเลย ไหนดูความกว้างของห้องสิโอ้โห ห้องนี้แยกสัดส่วนชัดเจนเลยนะคะ มุมห้องน้ำมุมแต่งตัว แล้วก็มุมห้องนอนเป็นอีกมุมหนึ่งจ้า ดูดีทุกคน ห้องกว้างมากๆ ห้องนี้พิเศษอยู่อย่างหนึ่งจ้าเขามีมุมทำงานให้ด้วย ตรงเนี้ยมีไฟส่องสว่างทำงานสะดวกแน่นอน อ่ะเรามาเปิดม่านดูวิวเขาบอกว่าห้องเนี้ยวิวสวยมากๆ ดีนะเนี่ยที่เราจองทันนะทุกคน โอ้โห มีระเบียงออกไปให้ชมวิวกันแบบนี้ด้วยจ้า ห้องนี้ก็มีตู้เย็นนะคะ แต่พิเศษตรงที่ว่าเขามีไมโครเวฟให้ด้วย ห้องกว้างขวางมากเลยนะคะ ตกแต่งได้หรูหราสะอาดตามากๆเลย เราชอบโทนสีนี้อ่ะดูหรูดีอ่ะแฟนเราบอกว่าชอบกระจกบานโตๆแบบนี้เลย เวลาแต่งหน้าเราเห็นชัดเชียเตียงนุ่มๆหมอนนุ่มๆแบบนี้ถูกใจแฟนเรามากๆ กาแฟกาน้ำร้อนเขาก็มีบริการในห้องนะ ไดร์เป่าผมอันโตๆแบบนี้เลย ห้องน้ำกว้างขวางสะอาดมากๆเลยนะคะ เราว่าเราเลือกไม่ผิดแน่นอนที่เลือกจองโรงแรมนี้ให้พี่เรานะ ระบบ safety โควิด -19 เขาก็มีนะทุกคน อ๋อ เราลืมบอกไปจองห้องพักที่เนี่ยได้ voucher ทานกาแฟด้วยนะ เพราะข้างล่างโรงแรมเขามีร้านกาแฟอีกอะทุกคนตั้งแต่8โมงจนถึง5โมงเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันหน่อย ข้างในกว้างขวางแอร์ฉ่ำๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับนั่งทำงานมากๆ นี่ก็เมนูโปรดเราเลยจ้า โกโก้ ใครจะเลือกทานกับเค้กโดนัทแบบนี้เขาก็มีให้นะทุกคน 40 บาทเองอะอีกแก้วหนึ่งเราก็สั่งเป็นลาเต้ร้อนนะคะ อร่อยมากๆเลยทุกคน และเขาบอกว่าที่เนี่ยแค่อาหารเช้าก็คุ้มแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน มาเริ่มกันเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะลายบุฟเฟ่กะเพราปลาหมึกอะทุกคน ตักไม่อั้นเลย แล้วผัดผักนี่ไม่ได้มีแค่ผักนะทุกคน มีหมูสับให้ด้วย ใครชอบกินแบบ American breakfast เขาก็มีนะจ๊ะไส้กรอกไข่ดาวว่ากันไป ชอบสุกมากสุกน้อยก็ตักได้เองเราอะชอบลายบุฟเฟ่มากๆ มันดูคุ้มจริง ๆ เลยเนาะข้าวต้มหมูก็มาเป็นชิ้นเป็นก้อนเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ปรุงตามใจชอบได้อีกอะทุกคน ซอสซีอิ๊วขาวแม็กกี้พริกไทยตักได้เองเลยจ้า และยังแถมมีสลัดบาร์ให้อีกอะเออเราเชื่อแล้วว่าแค่ลายบุฟเฟ่ก็คุ้มละ ผลไม้ก็ยังมีแช่เย็นๆให้แบบนี้ กาแฟก็กดได้เองเลยจ้า ชอบกินคาปูชิโน่ลาเต้หรือ black coffee ได้หมดเลย และนี่ก็คือของโปรดของแฟนเรานะคะ สายหวานก็ขนมปังปิ้งเลยจ้า แล้วก็คอนเฟกของโปรดเขาเลย ตักคอนเฟกได้ไม่อั้นนะคะ แถมยังเติมนมได้เองอีกต่างหาก เราชอบลายบุฟเฟ่แบบเนี้ยโรงแรมไหนมีแบบเนี้ยเรากินจนคุ้มเลยบอกเลย <laughs> ฮ่าฮ่าอ่ะพอขนมปังสุกแล้วเราก็มาทาแยมทาเนยกันนะจ๊ะ ทาได้ตามชอบเลย ฝั่งเนี้ยของเราแล้วดูฝั่งนู้นของคุณแฟน ไปตักข้าวแล้วจะมากินชมวิวสระว่ายน้ำนี่เขาก็มีนะทุกคน จุดนี้น่ารักมากๆเลยอะเราชอบ นั่งกินอาหารเช้ากับวิวแบบเนี้ยดูดิ กว้างขวางดูโล่งสะอาดตามากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือโซนสระว่ายน้ำของเขา พอเห็นแบบเนี้ยรู้สึกคุ้มมากๆเลยไม่ผิดหวังเลยนะที่จองให้พี่เราอะมาพักผ่อนทั้งทีให้ฟองจากุชี่มันตีหลังสักหน่อยเนอะสระนี้ไม่ลึกนะคะ เด็กก็เล่นได้จ้า เขามีโซน smoking area นะคะ โอ้โห ดูดิ โซนสูบบุหรี่นั่งกันชิลๆคุยกันไปเลย และเขายังมีห้อง meeting room ด้วยนะคะ มาพักที่เนี่ยมาประชุมที่เดียวจบเลยจ้า ห้องกว้างและสะอาดมากๆนะคะ จุคนได้เกือบ 20 คนเลยทุกคน กระดานก็มีทีวีก็มีจ้า แอบกระซิบนิดนึงชั่วโมงละ 150 เองอะดูดิ แอร์เย็นฉ่ำๆแบบเนี้ย คือประชุมเสร็จก็ขึ้นไปนอนต่อเนาะสบายมากๆ ไม่ต้องเดินทางเลยจ้า เราว่าพี่เราก็คงจะประชุมที่นี่แหละ อ๋อแล้ว The Y เขายังมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วยนะ สะดวกครบครันจริงๆ